สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มากินข้าวแลงนำกันจ้ะ นี่ก็มีหน่อไม้ด้วยนะคะ หน่อไม้ต้มแซ่บๆ มาเป็นหน่อโลดแบบนี้ ทำไปก็คือ เขาเรียกอะไรนะ เมนูอะไร ผัดพริกแกงกะเพรา สปาเกตตี้ สปาเกตตี้ผัดพริกแกงกะเพรา แต่ว่าข่อยสิเอาใส่อันนั้น เอาใส่อันห่อข้าวไปกินมื้ออื่นจ้ะ เพราะพรุ่งนี้ทำงาน บ้านเฮาอยู่นอกเมืองเนาะ ก็ต้องมีระยะเวลาในการรอรถแล้วก็ขึ้นรถกว่าจะมาถึงบ้าน อย่างนี้ละจ้ะ อยากย้ายมาอยู่เมืองน้อยๆ เอง โทษเจ้าของ ทำใจ หิวข้าวก็หิวหิววันนี้ มาถึงบ้าน 5 โมง 5 โมงแลงกว่า ก็จะเฮ็ดกับข้าว ก็สิได้มานั่งกิน แกะตากเข้าไปจักเกือบ 2 ทุ่มแล้วจ้ะตอนนี้ ต้องทำให้ลูกชายคนโตแล้วก็ลูกๆ อีกสองคนกินก่อน แล้วก็เราก็ค่อยได้มานั่งกิน แล้วก็มานั่งถ่ายคลิปเนาะ ก็จะผ่านไปในแต่ละมื้อจ้ะพี่น้อง ชีวิตเมืองนอก โอ้ย บ่ได้ง่ายบ่ได้ดายเลยจ้ะ โอ้ย สู้จ้ะ เผ็ดนะคะ เพกา หมากลิ้นฟ้า กินกับส้มตำแซ่บ คิดว่าจ้ะ ส่วนตัวความชอบของเจ้าของ มีหลายคน ถามมาว่า เฮ็ดคลิปน่ะ ฉันฟังเธอเว้าบ่รู้เรื่องว่าซั่น สิฮู้เรื่องได้จั่งใด เธอบ่รู้ภาษาไทยเนาะ <laughs> โอเคได้ เดี๋ยว วันหนึ่งจะจัดอาหาร อาหารสวีเดน เดี๋ยวจะพูดภาษาสวีเดนทั้งคลิปเลย บอกทำไมเธอไม่อะไรล่ะ เขาเอิ้นอิหยังก็ ไม่เขียนเป็นแปลเป็นภาษาสวีเดนหน่อย ฉันตามเธอทุกคลิป แต่ว่าฉันฟังเธอไม่รู้เรื่องเลยว่าซั่น เข้าใจอยู่ โอเค เดี๋ยวฉันจะตัดให้นะ เดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะ หิวข้าว แซ่บค่ะ มันว่าผักอยู่นี่นะจ๊ะ อยู่ข้างๆ ก็มีอีกจ้ะ เพราะว่าบ่มีหม่องวาง วางบ่เบิดบ่พอกัน จะ 8 นาทีแล้ว กินได้ไม่ถึงครึ่งถ้วยเลย เพราะเป็นคนกินช้าเหมือนที่เคยบอก แต่ว่านั่งกินต่อนะคะ เมนูไข่เจียวก็ทำนะจ๊ะวันนี้ ทำให้สามีกับลูกกิน มาไว้แก้เผ็ด กินที่ทำงาน จั่งซี้ล่ะจ้า ชีวิตเมืองนอก ดัดแปลง เปลี่ยนปรุง ที่ทำงานก็บ่ได้อยู่ในใกล้ห้างสรรพสินค้า ร้านค้าหรือจั่งใด ถ้าไม่ห่อไปก็คือ ไม่มีข้าวกิน แต่จะสั่ง ที่นี่เขาเรียกฟาดูราแล้วก็ โวล แต่ว่ามันก็แพงเนาะ เราก็อยากจะประหยัด สู้เอาไปกินอาหารที่เฮามักเฮาชอบอีหลีดีกว่า ในราคานั้น เฮาจั่งสิสั่ง ข่อยจั่งสิจ่าย ต้มเส้นลงอีก เดี๋ยวปิดคลิป มานั่งกินต่อ หมดเนี่ย เขาเป็นอาหารที่ค้างคืนไม่ได้ ต้องกินให้หมด มานั่งกินต่อจ้ะ ขอปิดคลิปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เริ่มจาก 1 2 3 4 5 จนถึงวันนี้ขอบคุณมากๆ นะคะ แล้วก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ว่าจะทำเมนูอะไร ขอบคุณนะคะ โชคดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ